สวัสดีครับพี่น้องหากินแบบบ้านๆครับผม หมู่บ้านผมใส่หม่องไว้ใส่หม่องหรือว่าใส่ด่างไว้ หนองสระของเฮานี่ครับหนองหลังบ้านเฮานี่เบิ่งกันครับว่าสิมีปลาหยัง ปิ้งบ่ <laughs> หาแนวกินครับหาแนวกินแบบ หลังบ้านครับหาแนวกินง่ายๆเนาะ สิได้ปลาบ่กลางม่องกลางด่างไว้ เบิ่งกันครับว่า สิถือบ่สิมีปลาบ่ม่อง ใส่ม่องเป็นหม้อ4เส้นนะครับพี่น้องม่อง4เส้นม่อง4เส้น สิมีปลาหยังบ่ปลาขาวปลากระเดิด <laughs> ปลาสลิดจริงๆอะปลามันเอามาลงไว้คู่ปลาครับมันจักสิย่างหน่อยย่างหลายกับมันก็เป็นเขาเอิ้นวงจรชีวิตนะครับกินกันแน่ <laughs> แต่ว่าก็บ่เป็นหยังครับพี่น้องให้มันมีปลาหลากหลายเนาะ เบิ่งกันครับว่าเฮาสิได้ปลาหยังมื้อนี้หรือว่าสิเป็นจังไดนะครับมอง4เส้นเฮา เบิ่งกันครับพี่น้องไปครับ ไปกู่ม่องไปยามม่องน้ำกัน นี่แหละครับน้องนี่แหละ โอ้โห หายังนี่ นี่ครับผม ปลาปึ้งครับพี่น้องปลาปึ้ง ปลาปึ้ง ปลาปึ้งหูดำ <laughs> ได้ปิ้งอยู่ครับพี่น้องนี่ นี่ปลาขาวครับ นี่ครับผมได้ปิ้งอยู่ <laughs> นี่ครับพี่น้องปลาได้ปิ้งอยู่ครับ มีปลาอันนี้นะครับพี่น้อง ปลาเขาเอิ้นปลาปึง ปลาปึง ปึงหูดำ <laughs> นี่ครับผมหากินแบบบ้านๆ เฮา มื้อนี้บ่ได้ไปไสก็จัดหนองเลยครับ <laughs> ได้ปิ้งอยู่ดอกครับพี่น้อง ปิ้งกินกับตำบักทงบักถั่วไปจั่งซั้น ปลาสลิดก็มีนะครับ มองก็มองขาดๆ มองเก่า ปลาสลิดก็แม่ใหญ่อยู่ นี่ปลากีเดิดครับ ปลาขาวครับ นี่ครับพี่น้อง มื้อนี้เฮาหาปลาปิ้งเนาะ ได้ปิ้งอยู่พี่น้อง ได้ปิ้งกินกับป่นกับแจ่วกับตำบักหุ่งถั่วไปจั่งซั้นล่ะ นี่ คิดอยากปลาปิ้ง เอามองสี่เส้นมากาง อ่ะ ได้การอยู่ครับ ได้กินอยู่ <laughs> นี่แหละครับผม เฮาบ่ได้ไปไสก็หากินง่ายๆ เนาะครับ พี่น้อง นี่ครับผม ปลาได้สิปิ้งปลานะครับพี่น้อง ปิ้งปลา ปิ้งปลาแล้วก็ผมสิซุปบักเขือ บ่แม่นซุปบักเขือ <laughs> ซุปบักอือครับพี่น้อง ซุปบักอือ ซุปบักอือกินกับปิ้งปลา ซุปบักอือหน่อยหวานๆ ก็ปิ้งปลาครับ กินข้าวเช้านำกันนะครับพี่น้อง กับบรรยากาศแบบบ้านๆ เฮาคือเก่าล่ะครับ มื้อนี้หากินหนองหลังบ้าน <laughs> นี่แหละครับ หนองที่เฮากางด่างเนาะครับพี่น้อง กางด่างกางมองกะ หนองนี่สิหนองใหญ่จักหน่อยก็ปล่อยปลา เขาเอิ้นได้ปลาหยังเอามาลงไว้ก็มีคู่ปลาแหละครับพี่น้อง ก็กินกันแหน่ตามวงจรชีวิตมันเนาะครับ แต่ว่าปลาใหญ่นี่หลาย ตัวใหญ่นี่ <laughs> ตัวน้อยตัวมีอยู่ก็บ่หลายปานใดครับผม ปะปนกันไป เพราะว่าปลานี่มันมีหลายอยู่แล้ว เฮาปล่อยแบบธรรมชาติไปเลยครับ ก็ยามบ่ได้ไปไส อยากเอามากินก็นี่ครับผม อยากคิดอยากกินปิ้งปลาก็นะครับ เอามองลงไปกางก็พอได้กินอยู่ครับ ครับผม ทานได้ที่แล้ว นี่ครับผม ปิ้งปลาก่อนเด้อครับพี่น้อง สี่ตัวงามๆ วางนี่สิซุปบักอือครับพี่น้อง เขาเอิ้นได้บักอือหน่อย ซุปแซ่บอยู่เด้อครับพี่น้อง ตำ กินซื่อๆ ก็แซ่บ <laughs> กินซื่อๆ ก็แซ่บ หวาน เอาเข้าต้วยนี่สุดยอดเลยครับพี่น้อง บ่ธรรมดาเด้ คือ ขาดบ่ได้เฮ็ดกับข้าวก็คือปลาแดกกับผงนัวนี่แหละครับพี่น้อง เอิ้นเลย แนวมันคู่กัน ผักลงไป อาหารแบบ เขาเอิ้นบ้านๆ เฮาเนาะพี่น้อง ง่ายๆ แต่ว่าก็แซ่บนัวมั่วเก่า <laughs> พิสูจน์ พิสูจน์ นี่พี่น้อง แซ่บ เดี๋ยวหอมมาโรยหน้าอีกเทื่อหนึ่ง สุดยอดครับพี่น้อง ปิ้งปลาเฮา ใจเย็นๆ ครับ ปิ้งปลา ค่อยๆ ปิ้งไปเรื่อยๆ พี่น้อง ปิ้งปลาเฮาก็เป็นอันเสร็จสิ้นสุกเบิดแล้ว <laughs> ข้าวแบบบ้านๆ พี่น้องเอ้ย เสร็จสิ้นครับ ปิ้งปลาก็แล้วแล้ว กับข้าวง่ายๆ แบบบ้านๆ เฮา ซุปบักอื้อ ตำบักถั่ว แล้วก็ปิ้งปลาครับ กินข้าวนำกันครับบัดนี้ แนวอะไรแมงวัน
ว่าอะไร
แมงวันไปครับพี่น้อง
โอ้ ตัวใหญ่เติบเลยเว้ย โอ้ ปล่อยหน่อยๆ ซ้ำ ปล่อยเจ็ดตัว
ซุปบักอื้อเด้อครับ
โอ้ย กินน้ำก่อนพี่น้อง กินน้ำบ่ได้ หิวหลายน้ำ
กินข้าวนำกันพี่น้องบัดนี้ เวลากินข้าวแล้วสวย
เขาโอ้ เบิ่งบรรยากาศผักขี้เหล็กก็หลายเด้อ มาเด้อพี่น้องเด้อ เขาก็ตำบักถั่ว
ตำบักถั่วนี่ป่น ป่น
ปิ้งปลา
นี่ครับพี่น้อง ใส่หลัง น้องนี่เลย
ปลา
ขาวก็มี ปลาเกิดไปนะ กันปลาปึง ปลาปึงหูดำเหรอ เดี๋ยวปึง แซ่บบ่
ปลาปึง
ของกันพี่น้อง แซ่บ บรรยากาศริมทุ่ง
เจ็ดตัวหน่อย
นี่ผู้ปลาไหล
เพิ่นกินรอบสองผมกินรอบ ปีรอบสองเพิ่นนี่แหละ อยู่น้ำมือนี่แหละได้แค่นั้นแหละปลูกสวนปลูกหัวไปสั่นพี่น้องเอ้ย
ปลา สลิดตัวนี้ใหญ่ตาย
ข้อไก่ขาดเรื่องนี้เขาเลยจาน
เอออย่าขึ้นมาอย่าขึ้นมาหยุดเออ
บอกฟังด้วย
หยุดหยุดหยุด
ยังหลายอยู่หนานะส่ง
หลายอยู่เลยครับ
จ้า มันก็เจ้ากินเบิดแล้วจ้ากินเบิด
ภาษากับสูบคนกูมือเนี่ย
อืม
สูบกินสูบขาย
ขายเบิด
นี่มันบ่มีกินไหม สูบอือแสบได้พอ แล้วควมเว้ย
ใหญ่มากเลย นี่หูข้างคือฟังก็
อึ้งอึ้งเนี่ยเนี่ย
มันไปได้มันแหงอยู่ในหู
มันจะซ่อนตัวในหูได้เพิ่น หมาหู ของแสบไปบ่เคยกิน
แต่น้ำเดียวเนี่ย มันสวย
มันก็เป็นห้อยห้อนช่วง
มันเว้นที่ยังบ่ได้ดอกมันฮ้อน
งานแต่มีน้ำมีหนองบ่พอ มีหนองก็เฮ็ดให้เย็น ชุ่มชื่น ชุ่มชื่นมีปูมีปลากิน ไม่หนาไม่หลายครับ เพิ่นน่ะนอนเฝ้าไก่
เรื่องมันนี่ล่ะ รู้ไหวใช่ อยากกินมังไม่ไหว
คู่มื้อนี้เห็นหลาย
บ่คือ
หลายหม่องเฮ็ดแบบเฮาเลย นั่นน่ะก็ขุดหนองใหญ่
บ่
ตั้งหม่องตาอัน นี่ก็ตะปูโพดตะสิ เขากะว่านี่มีน้ำปูโพดเนาะ
อืม
ปูเป็นหนองเพราะให้หนองใหญ่แล้ว
มันมีหมอดินบ่ หมอหนึ่งหมอดินแบบว่า ไปติดต่อเขา ในเมื่อบางที3,500นะแต่ว่าหันเขาไปให้ไปหน้าไป จะให้แบบนี้ ของโครงการหลวง
อืม
ได้ว่ากันเสียค่าเนี่ยอยู่
เพราะมันก็สิเฮ็ดกะว่าเอาน้ำหดสวนนะ
เออเออให้ได้คือแนวนั่นล่ะ แบบนี้ อันนี้บ้านมันก็คือ สากูน้ำหลายได้หมอ
มันต้องมีสระคู่มื้อนี้มันเอาแน่เอานอนบ่ได้
มันบ่ก้นหรอกก้นนี่กูบ่อึดสาตั้งแต่กูก็เบียร์นายกูเฮ็ดไว้ซุที่ซุเดนนะเห็นบ่ น้ำกูไปเบิ่งเป็นเลาะเฮียนเลาะซ่าน
เพราะว่า มีน้ำก็ดี
เดี๋ยวอยู่
ปลาก็บ่อึด
หามันดินบ่เห็น
แห้งเลยก็บ่ดี
ผมนึงเขาไม่ขุดแบบนี้ขุดมาบอกว่าใช่ไหมไม่ได้นะ มันขุด ง่ายอยู่นะ
ว่าเขากินบ่เบิด <laughs> บ่พอ
เอา เดี๋ยวตัวปลาบึง
แซ่บเด้อพ่อคือปลาย่อน
อืมอืม มันแพง มันขายแพง
ถือมันติดตาเดี๋ยวมาปิ้งลองมือกันนะเออแซ่บอยู่ คือปลาย่อน พวกปลาเนื้ออ่อนนะมันแซ่บ
อยู่กรมประมงตั้งแต่คืออยู่ว่าแพงกว่านี้ อืม
บ่แพงครับ ส่งไม่เรื่อยมันสิแพงเรื่อยๆ
กูมองกรมประมงมีหมดว่าเขาออกขายอย่างนี้ มันเขาอันนั้นนะมันเขาเฮ็ด ก็คือว่าพอข่าวก็กลางมันก็ธรรมดา ปลาปึงพี่น้องเอ้ยแซ่บกินแต่ข้ามกัน
อ๋อปิ้งปลาปึง <laughs> แซ่บ ปลาแบบใหม่ๆเนาะเอาขึ้นมาจากหนอง
มีหอดปลาปึง
มีกูปลามาพี่น้องแต่ว่ามันสิได้ปลาหยังเท่านั้น <laughs> เพราะว่าเฮาเฮ็ดแบบธรรมชาติไปเลยคือจังห้วยจังหนองนี่แหละแม่นบ่พ่อ
อืมบ่
ปล่อยมันคือห้วยไปโลด มันอยู่กันแหละคู่ปลาเป็นหมู่กัน <laughs> เพราะว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดบ่อแบบว่าเพื่อขายเนาะครับเฮาเฮ็ดบ่อแบบให้มันเป็นแบบ คล้ายๆธรรมชาติเห็นเป็นหนองไปเลยอยากก็จังลงหากิน แต่ปลาหยังก็กินปลานั่นแหละ <laughs> บ่พ่อ
บ่คือ เขาบ่วางสีนั่น
บ่ได้เฮ็ดแบบว่าเป็นเชิงธุรกิจเฮ็ดเป็นเชิงแบบว่าอนุรักษ์เชิงแบบธรรมชาติไปเลย ให้มันแบบแพร่พันธุ์อยู่นำหมู่นี่แหละ
น้ำก็บ่บกแน่ ใกล้บ้านอยู่แต่ว่าน้ำบ่แห้ง เท่าหน้าก็มีเท่านี้แหล้วพี่น้องมีแต่
ยิ้มให้น้ำหน้าไปสิแล้วพ่อ
ว่าลำบากก็ลำบากว่าสบายก็สบาย อย่างนั้นก็บ่ได้ซื้อมาคุยอย่าง
สิ่งที่ดีสบายสุดก็คืออากาศนี่แหละแม่นบ่พ่อเฮาได้อากาศบริสุทธิ์
อากาศบริสุทธิ์
อยู่นำบ้านนอกเฮาอากาศคืออากาศบริสุทธิ์
ผักแดงอ่างหญ้าก็ว่านั่ง ปลูกกินเอง
เฮามีดินมีที่เฮาก็ปลูกผักปลูกหญ้ากินเองได้ปลอดสารพิษ อันอยู่ในเมืองนี่ก็สิซื้อเขาก็บ่ฮู้ว่าเอามาจากไสแม่นบ่
สีดมื้อนี้เก็บมื้อเช้านี่แหล้วพี่น้องเอ้ยบ่ได้กินนำเด้
ลางเทื่อเพิ่นก็ว่าปลอดสารพิษอยู่แต่มันปลอดอีหลีบ่แม่นบ่พ่อ
บ่
มันบ่ได้เฮาบ่ได้เห็นนำเขาเจ้าเนาะเขาเจ้าก็เขียนว่าผักปลอดสารพิษ
อันบ่ได้คำนึงถึงบ่ผู้บริโภคเด้บ่เป็นพ่อเป็นแม่แกสิว่าซั่นเด้ โอ้ยได้คนเฮาเป็นลักษณะนั้น
แต่ว่ามันงามได้ขายเนาะ นกจิ๋วนกเขียว
คุณแนวเลยพี่น้องเอ้ยของงามมักทุกคนนี่ล่ะ ผักก็มักแต่ว่าหักฉีดยา
คือกันแหละครับ คนงามแม่นพ่อคนงามไปก็มัก แต่ว่า จักเป็นจั่งใดจิตใจทางใน
คันมงหลายๆก็บ่ซื้อ
สวยแต่รูปจูบไม่หอม คือว่ารถนั่นแหละรถกับคันใหม่ๆงามๆแต่ว่าคันเป็นรถมือสองอะไรพังไป
ผมก็มักคือกันแหละงามแต่ว่า เบิดปัญญามักอะพี่น้องเอ้ย สุดแล้วรอแต่วันเท่านั้นล่ะ เอ้า มีบ่
เอาพี่น้อง อิ่มแล้วได้บาดที่นี่ คุยม่วนๆ ไปจังซั่นล่ะพี่น้อง บ่มีหยังดอก กะฝากเป็นกำลังใจหากินแบบบ้านๆ ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กัน ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จั่งบ่พลาดคลิป คลิปต่อไปสิมีหยังกะทาลุ้นทาเบิ่งครับ มื้อนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
ขอบคุณหลายๆ เด้อ ผู้ติดตาม สาธุ พี่น้องอยู่ดีมีแฮง